สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ กับคุณครูสุพัฒน์ภูมิสมบัติหรือว่าครูทรายนะคะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูมีอะไรจะมาฝากเด็กๆกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาสาระในวันนี้นะคะ เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนวันนี้ก่อนค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนวันนี้นะคะ 1 นะคะ นักเรียนสามารถบอกวิธีการค้นหาความหมายของคำจากพจนานุกรมได้ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 นักเรียนสามารถใช้พจนานุกรมในการค้นหาความหมายได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้พจนานุกรมกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนการใช้พจนานุกรมนะคะ คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับพจนานุกรมมาฝากค่ะ มาดูเนื้อหาของเพลงกันเลยนะคะ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ เพลงพจนานุกรม อ่านผิด เขียนผิด เวลาเราติดเรื่องภาษาไทย หรืออยากจะรู้ความหมายของภาษาไทยจำไว้ให้ถูก เรียงคำตามกันไปตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก เปิดหาค้นกันให้ถูกในหนังสือพจนานุกรม เด็กๆมาดูนะคะว่าเพลงนี้สอนอะไรเราบ้างนะคะ เขาบอกว่าอ่านผิดเขียนผิด แสดงว่าคำที่เราอ่านผิดหรือเขียนผิด เราอยากจะตรวจสอบคำที่ถูกต้อง เราก็สามารถเปิดในหนังสือพจนานุกรมได้ใช่ไหมคะ หรือคำไหนที่เราอยากจะรู้ความหมาย เราก็สามารถไปเปิดในหนังสือพจนานุกรมได้นะคะ ส่วนนะคะการเรียงคำนะคะเขาจะเรียงตั้งแต่กอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูกเลยนะคะในหนังสือพจนานุกรมนะคะเปิดกันให้ถูกนะคะถ้าเราอยากจะรู้คำความหมายคำที่เขียนถูกต้องนะคะเราก็สามารถเปิดได้ไหนคะเด็กๆถูกต้องค่ะเปิดในหนังสือพจนานุกรมทีนี้เราไปฟังเพลงนะคะที่คุณครูได้อัดเสียงไว้นะคะเพลงพจนานุกรมนี้นะคะเราไปดูค่ะลองมาฟังกันเลยค่ะ
เพลงพจนานุกรมอ่านผิดเขียนผิดเวลาเราติดเรื่องภาษาไทยหรืออยากจะรู้ความหมายของภาษาไทยจำไว้ให้ถูกเรียงคำตามกันไปตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกเปิดหาคนกันให้ถูกในหนังสือพจนานุกรมอ่านผิดเขียนผิดเวลาเราติดเรื่องภาษาไทยหรืออยากจะรู้ความหมายของภาษาไทยจำไว้ให้ถูกเรียงคำตามกันไปตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกเปิดหาคนกันให้ถูกในหนังสือพจนานุกรม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะเพลงพจนานุกรมนะคะให้เด็กๆนะคะฝึกร้องเพลงนี้ให้คล่องนะคะเด็กๆจะได้รู้ว่าเพลงนี้ใช้อย่างไรนะคะเพลงนี้ไปสอนเกี่ยวกับพจนานุกรมอย่างไรเขาเรียงอย่างไรนะคะทีนี้เรามาดูสิคะว่าพจนานุกรมคืออะไรความหมายของพจนานุกรมนะคะคือหนังสือสำหรับค้นคว้าหาความหมายของคำและช่วยให้เราสามารถอ่านและเขียนคำต่างๆได้อย่างถูกต้องนะคะโดยเรียงลำดับตามตัวอักษรโดยบอกเสียงอ่านชนิดของคำและที่มาของคำพจนานุกรมมีอยู่หลายฉบับด้วยกันแต่ฉบับที่สำคัญที่สุดคือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานซึ่งทางราชการได้กำหนดให้ใช้เป็นบรรทัดฐานในการเขียนสะกดการันถ้อยคำภาษาไทยนะคะแสดงว่าพจนานุกรมของเราเนี่ยหนังสือพจนานุกรมมี หลายเล่มใช่ไหมคะแต่ว่าหลายฉบับนะคะแต่ฉบับที่สำคัญที่สุดก็คือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะซึ่งใช้กันทั่วประเทศนะคะเป็นบรรทัดฐานเดียวกันก็แสดงว่าเป็นไงคะ เหมือนกันนะคะเหมือนกันทั้งประเทศเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะหน้าตาของพจนานุกรมนะคะ หนังสือพจนานุกรมแบบนี้นะคะเป็นฉบับของเด็กๆฉบับนักเรียนนะคะฉบับเฉลิมพระเกียรตินี่นะคะ ที่โรงเรียนของเราเนี่ยใช้เล่มนี้ในการสอนเด็กๆให้ฝึกเปิดพจนานุกรม ฝึกค้นหาความหมายของคำนะคะ ส่วนเล่มนี้นะคะที่เราบอกว่าเป็นฉบับเดียวที่สำคัญที่สุดที่เขาใช้กันนะคะก็คือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ เด็กๆคะ ใครมีพจนานุกรมอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆก็สามารถฝึกนะคะเปิดนะคะเปิดหาคำเปิดหาความหมายของคำได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหลักการใช้นะคะ การใช้พจนานุกรมนะคะมีหลักดังนี้ 1. การเรียงลำดับคำนะคะ พยัญชนะนะคะก็คือการเรียงลำดับตามอักษรพยัญชนะไทยเรามี 44 ตัวใช่ไหมคะเราก็จะเรียงตั้งแต่กอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูกเหมือนที่เพลงที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ข้อสังเกตนะคะตัวรอรึนะคะลอลึนะคะรึ รือลึลือนะคะไม่ใช่พยัญชนะแต่จะถูกนำมาพิจารณาร่วมกับพยัญชนะก็จะอยู่หลังตัวอะไรคะ รึรือก็จะอยู่หลังตัวรอเรือนะคะส่วนลึลือก็จะอยู่หลังตัวลอลิงนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะหลักที่2ก็คือ หลักในการเรียงสระนะคะตามรูปสระใช่ไหมคะ เรียงลำดับตามรูปสระที่อยู่ก่อนหลังดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งนะคะสุดที่หนึ่งก็คือจะจับพวกตา ดำนะคะสุดที่สองดินดีถึงมือคุณครูนะคะ สุดที่สาม เต เตะเงาเงาะเงินสุดที่สี่ เฮียเฮีย เรือเบื้อนะคะสุดที่ห้า แกแทะโดโซ ในไห นะคะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ หลักที่3นะคะคือเรียงลำดับตามรูปวรรณยุกต์โดยใช้คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์มาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ เช่น นา มาก่อนน้า ป้า มาก่อน ป้า นั่นเองนะคะ 4ไม้ไต่คูนะคะจะมาก่อนวรรณยุกต์เอก โท ตรี และจัตวานะคะ เช่นคำว่า เก่ง เก่ง เก้งนะคะ ไม้ไต่คูจะมาก่อนนะคะ ต่อไป 6นะคะคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยพยัญชนะจะมาก่อนคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยสระนะคะ ฉะนั้นมาดูตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าลงมาก่อนโล่งนะคะ ปรกมาก่อนปราบ หงมาก่อนหนัก อคติมาก่อนอัคคี มะทุมาก่อนมุกนั่นเองนะคะ ทีนี้ เด็กๆมาดูนะคะยังมีหลักการใช้อีกอันที่สองก็คือการใช้อักษรย่อนะคะการใช้อักษรย่อต่างๆนะคะตัวอย่างเช่นอักษรย่อที่ใช้ในพจนานุกรมนะคะเช่นนก็คือคำนามนะคะบก็คือคำบุพบทนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ต่อไปการบอกที่มาของคำนะคะเช่นขอไข่จุดก็มาจากเขมรแบบนี้นะคะหรือจอจานจุดมาจากจีนนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ คำย่อในวงเล็บที่บอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งนะคะเช่นคำว่า กฎนะคะวงเล็บกฎนี้นะคะก็คือคำที่ใช้ในกฎหมายวงเล็บถิ่นคำที่ใช้ในภาษาถิ่น วงเล็บโบคำที่ใช้ในภาษาสมัยโบราณ วงเล็บกลอนก็คือคำที่ใช้ในบทกลอนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆลองมาฝึกดูนะคะ จงเรียงลำดับคำตามพจนานุกรมให้ถูกต้องเมื่อกี้เรารู้หลักการแล้วใช่ไหมคะว่า เขาเรียงตามพยัญชนะใช่ไหมคะตั้งแต่กอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูกทีนี้คำที่มีสระกับไม่มีสระและคำที่มีวรรณยุกต์กับไม่มีวรรณยุกต์เด็กๆลองมาดูช่วยกันดูค่ะ กล้วย กรรไกร ใบไม้ ดาบ โทรทัศน์ พาน ทหาร นก ช้าง ปลา เด็กๆคิดว่าคำไหนมาก่อนคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักคุณครูได้ยินคนคุยกันว่า เอ๊ะระหว่างกล้วยกับกรรไกรอันไหนมาก่อนนะเด็กๆไม่ต้องเขียนในสมุดนะคะ เรามาทำพร้อมกันค่ะ เราไปดูเฉลยกัน เรามาดูเฉลยกันนะคะ เก่งมากเลยค่ะ หลายคนนะคะ ตอบได้ถูกต้องนะคะคำว่ากรรไกรมาก่อนคำว่ากล้วยนะคะ เพราะอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เพราะว่ากล้วยมีวรรณยุกต์โทอยู่ใช่ไหมคะอ่านพร้อมกันนะคะ เรียงมาเลยค่ะ กรรไกร กล้วย ช้าง ดาบ ทหาร โทรทัศน์ นก ใบไม้ ปลา และก็พานใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆหลายคนตอบได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เรียงได้ถูกต้องเลยนะคะวันนี้นะคะ คุณครูก็นำเรื่องหลักการใช้พจนานุกรม มาฝากเด็กๆกันแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนมีพจนานุกรมอยู่ที่บ้าน ก็ฝึกตามหลักการนี้เลยนะคะ ฝึกค้นหาคำ ฝึกหาความหมายของคำนะคะ พอเด็กๆกลับมาที่โรงเรียนนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกใช้พจนานุกรมให้คล่องนะคะ เสร็จแล้วเราจะมีกิจกรรมแข่งขันการเปิดพจนานุกรมด้วยนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ